ดังนั้นผมก็เอามาใส่ยาเบื่ออีกทีแล้วก็โยนไปให้อ้ตัวชื่อนพนคุณก็เลยไปแจ้งความว่าเขาฆ่าหมาคนตายเอาฆ่าหมาทำไมคุณไม่จ่ายค่ารักษาพยาบาลลูกเขาแล้วค่ามาไดีไม่ไม่ค่ามึงก็ดีแล้วสองหมื่นนก็ผมก็บอกแล้วผมรับผิดชอบไงแต่ทางเราต้องรับผิดชอบมาผมด้วยผมจะต้องรับผิดชอบอะไรในเมื่อหมาคุณมากัดลูกผมเดี๋ยวเดี๋ยวจะยดีครับตอนนี้กฎหมายพรบคุ้มครองสัตว์เขาบอกว่าการฆ่าหมาตายเนี่ย คุณต้องโดนปรับ2 0,000บาทหรือติดคุก1ปีเพราะเคยมีข่าวนะครับมีคนยิงหมาตายนะฮะโดนติดคุก15เดือนแล้วก็ปรับอีก7,500บาทไอ้ตรงนั้นผมไม่รู้ด้วยความโมโหของผมผมไม่รู้พรบงพรบอะไรผมไม่สนใจแจ้งความไปแล้วแจ้งความแล้วครับเป็นไรแล้วเอางี้ตั้งแต่ที่ลูกโดนหมากัดเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงอะไรกันมัน<ช>เปลี่ยนไป,ไไปเยอะเลยแม้แต่การพูดอะสมัยก่อนเนี่ยอยู่อนุบาล3ามประกวดร้องเพลงที่โรงเรียนได้ที่1ตลอดอะตอนนี้ร้องเพลงไม่ได้ะเสียงมันเสียไปหมดแล้วอะ ไม่เชื่อเลยเดี๋ยลองเพลงเขาฟังนะแมขอฟังหน่อยมอะไรอ่ะอ่าเือลงเงักหลกเพลงอะไรครับเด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 เนเดไดเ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 นเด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 ีดเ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 ดีดเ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 ดีดเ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 ดดเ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 เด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 เ ทำเสียงมอเตอร์ไซค์ได้ใช่ขอฟังได้ไหมมอเตอร์ไซค์วิ่งมาลูกเฮ้ยนี่ไงมอเตอร์ไซค์มาอีกแล้วลูกมอเตอร์ไซค์มาสองคันตุ้มตุ้มตุ้มคืออะไรคันหลังชนคันหน้าแล้วครับเขาจำได้หมดเหตุการณ์เขาจำได้หมดทำเป็นเสียงแบบเสียงยาวๆได้ไหมยาวๆได้ไหมอ่าลองดูดูครับเสียงมอเตอร์ไซค์มา ประสาทเขาเป็นอย่างนี้เลยเ <_ d ata> ขาทำอะไรไม่ได้นอะกจากฟังเสียงสัตว์ฟังเสียงมอเตอร์ไซค์ <_ d ata> อีกรอบหนึนงโอเคครับได้เลยอ่ะหนึ่งสองสามอ้อทำไมยังไม่ลงเลยยังไม่ลงเลยยมือยาวไปยาวไปคครับโอ่ครับร้อน จูบิลีอยู่เพุ่อนสนอกสนานแน่อย่าต้องคา่าวัะแชร์ให้ผู้ใยนะครับยายจูบิลีเย้